ครับวันนี้เราก็มาทำท่อไอเสียนะครับ ที่ใส่พักกลางไว้นะครับ จะมาตัดออกนะครับ แล้วก็เชื่อมรอยแตกเดี๋ยวดูด้วยว่าเราจะ จัดทรงหรือเปล่านะครับ เอารถเข้าหอยก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็มาแก้ปลายเดี๋ยวเราตัดขึ้นตรงนี้ ข้างใน แล้วก็แก้หูใหม่ครับเดินเฉียง ลอดมาอันนี้ ที่ดูคราวที่แล้วที่แตกแล้วก็เอาพักลูกนี้ออกนะครับหลังจากที่คลิปก่อนนี้ไป สนามอดนานแล้วมันคลิกดาวพอวิ่งตอนช่วงกลางปลายมันไม่ออกนะครับ ก็เลยมา จัดนะครับนี่ให้พี่หนุ่มจัดให้นะครับ ที่ นิวทองคำนะครับท่อไอเสีย2นะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่า ทรงจะ สวยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นพักกลางที่ใส่เพิ่มไปนะครับ เพื่อลดเสียงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ก็เลยตัดออกเพราะมีผลต่ออัตราเร่งนะครับเตรียมตัดออกนะครับ แล้วก็เชื่อม ตอนนี้ก็ได้ ตัดช่วงหลังพักกลางออกไปแล้วนะครับกำลังวัดขนาดนะครับ เพื่อจะเตรียมท่อใหม่มาใส่นะครับ ตรงปลายก็เหมือนกันนะครับกำลัง วัดอยู่นะครับ ครับอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็บานหัวบานท้ายเสียบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ เชื่อมติดไปนะครับ เพื่อ ให้มันระยะมันได้นะครับไม่เพี้ยนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยถอดลงมาแล้วก็ เชื่อมต่อนะครับ นี่เจ้าสำนักก็มาเล็งเองเลยนะครับ แต่ทรงมันเบี้ยวมาแต่แรกแล้ว เจ้าสำนักพยายามปรับให้อยู่นะครับ นี่ก็ถอดช่วงท้ายนะครับ เพราะว่าต้องไปตัด แล้วก็ เจียออกหมดเลยนะครับเพื่อจะมาตั้งระยะใหม่นะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนระยะ เปลี่ยนทางเดินใหม่นะครับ ให้มัน ขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เฉียงๆหน่อยหนึ่งครับ ในทางช่างก็ทำการกอนะครับพวก จุดที่จะบาดนะครับหรือตกแต่งให้มันเก็บตรงรอยเชื่อมนะครับสวยนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ <laughs> ลิ้นรอจากญี่ปุ่นนะครับเจอ คัสตอมไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำปลายออกเฉียงๆนะครับเหมือนอีโวนะครับ งานนี้ก็กอ เว้านะครับให้มันได้ทรงนะครับกับ ปลายท่อที่จะ จัดให้มันเฉียงๆหน่อยนะ ถ้าไม่งั้นมันจะติดนะครับแล้วก็ตอนที่แบบมีการสั่นมันก็จะเสียงดัง อันนี้ในเกียร์ เอาขาเดิมออกนะครับ เพื่อจะ ทำการ เชื่อมขาใหม่นะครับเพราะว่าระยะมันไม่ได้ตรงที่เดิมแล้วนะครับเลยต้องเอาออกนะครับ เนี่ย ออกแล้วก็เจียเก็บงานนะครับ ดูครับ เจ้าสำนักนะครับ เจ้าสำนักจัดการเองเลยนะครับ ลงมือเอง เดินท่อนะครับ
นี่นะครับเจีย เก็บงานนะครับ
ตอนนี้เอา
ที่ผิว
ขานะครับ
ท่อนะครับผมพวกรอยเชื่อม
เกียร์ตัดเอาขา หิ้วท่อพักออกนะครับเพื่อจะ
รอยลวดที่ยังเหลืออยู่นะครับ
ทำจุดใหม่นะครับหิ้ว
รอยต่อกันมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ครับอันนี้ก็ทำการ บานท่อนะครับเพื่อจะไปเสียบนะครับ
พี่หญิงเชียงใหม่ เนี่ย เขาตอบดีนะ
กับ
ที่ถามว่ารักแรกของพี่เนี่ย
จุดโค้งนะครับ ที่จะเชื่อมตรงพักปลายนะครับ
รักแรกของเราเนี่ยตอนนี้เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างพี่หญิงเชียงใหม่ตอบว่าเอาตรงๆแบงค์ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวทำไมล่ะพี่ไม่ตามเลยใช่ไหม ไม่อยากตามหรอกเท่าที่จำแบงค์ทำไมชอบถามคำถามแบบนี้เอาทำไมล่ะผมถามเกี่ยวกับ
นี่นะครับที่บานแล้ว
รักแรกอะ
นี่ก็จะเป็นช่วงของ
ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่า
ก่อนเข้าพักปลายนะครับ นี่ครับช่วงนี้นะครับ
ที่ว่า ลดฟรีไปเลยหูฟังไร้สาย
นี่นะครับ
JBL Under Armour Spring มูลค่า
ก็จะทำการ ติ๊กไว้นะครับ
2,990 บาท
เพื่อให้
1 ถึง 30 กันยายนนี้
มันตรงนะครับ
พบข้อเสนอใหญ่ให้คุณเซอร์ไพรส์ไม่หยุดกับ
จะได้ถอดลงมาเชื่อมได้นะครับ
Mazda Big Surprise ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศครับหรือพบกับยนตรกรรม Mazda พร้อมข้อเสนออีกมากมายได้ที่งาน
รอยเชื่อมไม่เพี้ยนก็จะไม่รั่วนะครับไม่ เอียงนะครับ มันจะตรงพอดี
Mazda Expo ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์
กับที่ เชื่อมติ๊กมาร์กไว้นะครับ
วันที่ 27 กันยายน 67 นะครับ ถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2567 นี้นะครับ เงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนดแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็ www.mazda.co.th Mazda Big Surprise
ครับก็ถอดลงมาเชื่อมด้านล่างนะครับ เก็บงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ พอเชื่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปใส่นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ นี่ครับก็ผลิตภัณฑ์ของที่ร้านนะครับ พวกเฮดเดอร์ท่อทั้งหลายนะครับ ปลายท่อนะครับ ก็เข้ามา ดูมา ช็อปได้นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
4363 แล้วก็สมัครได้เลยอ่ะสมัครได้ตั้งแต่อายุ
นี่ครับ
50 ถึง 75 ปี
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ไม่ต้องตรวจไม่ต้องสอบไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพด้วย
เอาน้ำราดสักหน่อยเพราะเมื่อกี้ ชิ้นงานมันร้อนนะครับ
ยิ่งอายุมากยิ่งไม่ควรประมาทครับควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์
รอยช่วงรอยเชื่อมนะครับ มีความร้อน ก็เดี๋ยวจะต้องจับ
รอยเชื่อมร้อน
สูงสุด
ช่วยกันประคองขึ้นไปใส่นะครับ
นะครับต้องเอา น้ำราดก่อน
ไทยประกันชีวิตสูงวัยไร้กังวลเพื่อผู้สูงอายุเบี้ยเริ่มต้นแค่วันละ8 บาทคงที่ตลอดสัญญาอยู่ครบสัญญาก็มี2014363
เรียบร้อยนะครับ เข้าประจำการ รอยน็อตเตรียมลงพื้นนะครับ งานดีนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่นิวทองคำ สาขา2นะครับ ตรงสี่แยกบายพาส เสาให้นะครับ
ใช่ ไม่ติดแล้ว สูงแล้ว ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลัง เพิ่งออกจากร้านมา เทสนะครับเสียงก็ ถ้าที่ได้ยินก็ในรถก็จะประมาณนี้ ให้ฟังตรงไหน ก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะครับ แต่วิ่งดีนะครับเพราะของเดิมมัน อั้นนะครับตอนนั้นผมไปใส่ไว้แค่ต้องการแบบให้เสียงมันเงียบไปเฉยอะไรเงี้ยแต่พอไป วิ่งมาที่ในคลิปก่อนนะครับที่เป็นงานที่สนาม สนามอะไรสนามนาเกลือ ที่งานของ Red Alert กับ Street Metal นะครับ ก็มันวิ่งไม่ออกนะครับหัวทิ่มนะครับก็จะเปลี่ยนตั้งนานแล้ว ก็เพิ่งว่างนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว เราไปเจอกันวันเสาร์นี้นะครับ ที่ งานคายคอฟฟี่นะครับ ร่วมกับ ล็อกอลามนะครับเช้าเป็นงานคายคอฟฟี่นะครับ ช่วงบ่ายเป็นคอนเสิร์ตนะครับ ใครสนใจก็ตามไปดูกันได้นะครับ ขอบคุณครับ